ครูขึ้นถึง C9 คือเชี่ยวชาญ
ลูกอม
แต่ขณะที่ผอ.สำนักขึ้นไม่ได้ ทุกวันนี้เป็นประเด็นกันอยู่ว่าผอ.กองเล็กกว่าผอ.โรงเรียนน่ะ แต่ผอ.กองต้องมาดูแลโรงเรียนเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาก็อิจฉา
พี่แทน
เขาก็อยากได้แบบนี้บ้าง เพราะฉะนั้นผมมองว่า
ไม่ปรับเหรอ
ถ้าจะเปลี่ยนว PA ไปอย่างอื่น
นี่มันเสีย
ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีใครที่จะมีหลักการที่ อธิบายหรือที่ทำที่แตกต่างไปจากเดิมจากเนี้ย ไม่รู้ผมก็ยังมองไม่ออกแต่ผมคิดว่า วันนี้ WPA ถูกออกแบบมาด้วยกระบวนการที่มาจากการวิจัยเป็นฐาน มีฐานทางวิชาการถ้าใครจะมาปรับหรือเปลี่ยนยกเลิกไปเลยเนี่ยผมว่าก็ต้องมีฐานคิดทางวิชาการที่แข็งกว่าหรือแข็งเท่าๆกัน จึงจะสามารถเปลี่ยนได้ แต่ผมคิดว่าในระยะเวลาอันสั้นเนี่ย ยาก ที่จะเปลี่ยนอย่างน้อยไม่ต้องใช้ให้ครบวงรอบแล้วก็มาทบทวนกันว่าอะไรคือจุดอ่อน อะไรคือจุดอ่อน
เดี๋ยว
ถามผมในส่วนตัววันนี้ผมเห็นจุดอ่อนอย่างเดียวคือ
แม็ก
ความแปรปรวนของผู้ประเมิน
ตัวไหนมันค้างตัวที่มันค้างมันขยับ
นะ ความแปรปรวนของผู้ประเมินกับอันที่สองที่เห็นก็คือว่า เรายังไม่เห็นวิถีชีวิตของครูที่ใช้ กระบวนการ
โอ้ย
ทำงานร่วมกันของครูในการพัฒนาแล้วขอให้เกิดเป็นคลิปวิดีโอที่ผลเกิดจากผลการพัฒนา
ตรงหน้า
ที่การออกแบบ WPA ต้องการให้ครูใช้กระบวนการ PLC ทำงานมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ส่งคลิปที่ดีที่สุดมา แต่ทุกวันนี้ครูไม่ทำครูคิดอย่างเดียวคือแสดง ถ่ายทำคลิปเดียวส่งเสี่ยงโชคเอา แล้วผู้ประเมินเนี่ยถ้าเกิดผู้ประเมินที่
ความกับที่
มีความแปรปรวนสูงเนี่ยก็อาจจะ
ยิ้มกับความสุขที่โดนตี
ผ่านได้ จริงๆอ่ะข้อเสนอเดิมเนี่ยอยากให้เสริม 3 คลิป
มีความสุขกับการโดนตีหัว
ให้เห็นพัฒนาการ แต่ถ้าส่งถ้าให้อย่างนั้นน่ะ ครูทั้งประเทศก็จะดราม่าอีกโอ้ยแค่ต้องเรื่องมากหาพื้นที่เก็บต้องดราม่ากันประจำแหละ
skill ไม่ได้อ่ะ แปลก
นั่นแหละคือประเด็นเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่าอยากเห็นกระบวนการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เอาคลิปที่ดีที่สุดส่งมาอันหนึ่ง
ระเบิด ได้
แต่วันนี้เราก็โอเคละมันก็ต้องมองทั้งเชิงการเมืองด้วยว่าครูว่าจะเอาละแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะถ้าอันนี้ยากผมก็ไม่รู้จะว่าอะไรที่ง่ายกว่านี้ นะมันก็ไม่รู้นะในส่วนตัวก็แล้วแต่เชิงนโยบายอันนี้ ผมมองพูดในเชิงวิชาการว่าในวันนี้ยากที่จะปรับเปลี่ยนนะผมคิดว่ามันไม่ยากง่ายจะตายแล้วถือว่า ไม่ต้องเขียนอะไรเลยอ่ะ ไม่เห็นเขียนอะไรเลยหนึ่งส่งแผนจากการเรียนรู้ สอง เล่าให้ฟังนี่ว่าพัฒนามาอย่างไงที่อยากเห็นว่าอยากจะเห็น keyword สำคัญคือทำงานร่วมกันกับครูโอเคชื่นใจแล้ว
พี่แทน
คลิปแรงบันดาลใจแล้วก็คลิปที่3ก็คลิปการสอน นะแล้วก็ผลลัพธ์ของผู้เรียนก็แค่นั้นเองไม่ได้เขียนรายงานอะไรสักชิ้นเลย ถ่ายส่งมา
ส่วนมันกด
เนี่ยแค่นี้แหละ ครับ โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
พูดเร็วๆดิ
4 โมงพอดีว่าจะเลิกก่อน
ค่ะ ค่ะขอขอบ